พูดถึงสงกรานต์ไม่พูดถึงถนนข้าวสารได้อย่างไรดูไหมครับบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงเที่ยงยันมาจนถึงตอนนี้เนี่ยคึกคักไปถึงไหนเล่นกันมากน้อยแค่ไหนแล้วมาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างไรทีมข่าวของเราเปียกหรือยังติดตามกันกับคุณพพิชาราชรินทร์ผู้สื่อข่าวโมโน29ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ถนนข้าวสารนะคะต้องบอกว่าโอ้โหนี่เป็นครั้งแรกในรอบ3 ปีเลยนะคะที่เขาได้มีการให้จัดให้มีเล่นน้ำเทศกาลสงกรานต์ที่นี่นะคะอย่างที่ทราบนะคะว่าเมื่อวานที่ผ่านมานั้นที่นี่นะคะเขาก็ได้มีพิธีโหมโรงกันไปแล้วก็คือได้มีพิธีสรงน้ำพระแล้วก็จัดปล่อยให้ประชาชนเล่นน้ำกันบ้างนะคะบางส่วนแต่ว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่15นะคะเขาจะจัดให้เล่นน้ำกันอย่างเต็มรูปแบบเลยค่ะโดยที่นี่นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเขาก็ได้เปิดให้เข้ามาตั้งแต่เวลาเที่ยงนะคะที่จะให้ประชาชนเข้ามาเล่นน้ำที่นี่ซึ่งบรรยากาศตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่าคึกคักเป็นอย่างมากค่ะมีนักท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะต่างทยอยเดินทางกันมาซึ่งแต่ละคนเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าการแต่งกายนี่พร้อมมากรวมไปถึงอาวุธครบมือมากๆเลยทั้งปืนฉีดน้ำนะคะแว่นกันน้ำบางคนนี่ก็ใส่เสื้อลายดอกนะคะและนอกจาก ทางด้านประชาชนที่จะได้เล่นน้ำในรอบ3 ปีแล้วนะคะเรายังเห็นว่ามีทางร้านค้านะคะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันในรอบ3 ปีที่ได้มาเปิดร้านขายของออกบูธกันแบบนี้อย่างเช่นร้านนี้นะคะเราจะเห็นว่าขายปืนฉีดน้ำขายน้ำดื่มนะคะเราจะมาคุยกับพี่เจ้าของร้านกันนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
พี่เอ๋ค่ะ
ถามนิดนึงความรู้สึกที่ว่าครั้งแรกในรอบ3 ปีเลยที่เราได้มาขายของได้มาจำหน่ายสินค้ารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ปีนี้จัดใหญ่นะคะ แล้วก็มีความตรวจวัดความปลอดภัยค่อนข้างสูง ก็สนุกค่ะ กลับมาสนุกอีกครั้งเขาคือครื้นกันอีกครั้งหนึ่ง
ในเรื่องของรายได้เราคิดว่าปีนี้เราได้ขายแล้วหลังจากที่ใน3 ปีที่ผ่านมาคือเราไม่ได้มาเปิดขายแบบนี้คิดว่าจะขายดีไหมคะ
น่าจะขายดีนะ เพราะปีนี้ได้ข่าวว่าสีลมไม่ได้จัดงานด้วย คนก็จะเทมาที่ข้าวสารกันหมด
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะของวันนี้นะคะทางนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะก็ได้ลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยนะคะโดยบอกว่าโดยภาพรวมนั้นนะคะความเรียบร้อยนั่นก็คือเป็นไปด้วยดีแล้วก็พร้อมฝากไปถึงประชาชนที่เข้ามาเล่นน้ำนะคะขออย่าใช้ความรุนแรงนะคะรวมไปถึงขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นนะคะคอยสอดส่องดูแลความเรียบร้อยด้วยแล้วก็ขอความร่วมมือไม่ให้ประชาชนนะคะดื่มเครื่องดื่มที่เมาหรือว่าขาดสติมากเกินไปนะคะ สำหรับในเรื่องของมาตรการดูแลความเรียบร้อยนะคะกฎระเบียบของที่นี่นะคะ จะมีกันด้วยกันทั้งหมดก็คือ4 ป.ค่ะก็คือห้ามโป๊ห้ามเปลือยห้ามปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะรวมไปถึงห้ามปะแป้งด้วยนะคะซึ่งที่นี่นะคะบริเวณโดยรอบก่อนที่จะเข้าถนนข้าวสารเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเขาได้ตั้งจุดคัดกรองนะคะโดยรอบนี้ก็คือมีอยู่ทั้งหมดประมาณ5 จุดส่วนจุดที่จะต้องเข้ามาในถนนข้าวสารเนี่ยนะคะก็คือจะมีด้วยกัน2 จุดนะคะ จะตรวจวัดอย่างเข้มงวดมากๆเลย โดยจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยนะคะ รวมทั้งหมดประมาณ 300 นายค่ะ ใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเล่นน้ำที่ไหนนะคะ แนะนำที่ถนนข้าวสารแห่งนี้นะคะ รับรองว่า สนุกไม่แพ้ที่อื่นเลยนะคะ แล้วตัวดิฉันเองนะคะ ก็พร้อมแล้ว นี่อาวุธครบมือ หลังจากนี้ก็ขอตัวไปเล่นน้ำกันก่อนนะคะ คุณแบงค์คุณเป็นไฟเองก็ตามมาได้ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับคุณพพิชาราชลินนะครับโอ้โหบรรยากาศดูคึกคักทีเดียวนะที่ข้าวสารนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ต้องบอกว่าวันนี้ยาวๆถึง4 ทุ่มนะเดี๋ยวดูอีกทีว่าไปทันหรือเปล่านะคะ
อยากไปเลยเนาะ
เอาชุดไปเปลี่ยนไหมเนี่ยเปียกแน่นอน